ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับ คลิปนี้เอาเมาส์บลูทูธราคาดีนะครับ คุณภาพดีมาแนะนำเป็นยี่ห้อที่หลายๆคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ มีขายทั่วไปในร้านค้าออนไลน์นะครับสำหรับเมาส์ตัวนี้ขนาดพอดีมือเลย มือเล็กๆนิดหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ชอบเมาส์เล็กก็ตัวนี้เลย สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ 2 อุปกรณ์ แล้วก็เชื่อมต่อ USB ได้นะครับ เป็นคลื่น 2.4 กิกได้อีก 1 อุปกรณ์ ทั้งหมดรวมกันเป็น 3 อุปกรณ์นะครับสำหรับการใช้งานก็ง่ายมากนะครับ จะมีปุ่มด้านล่าง ตัวนี้เป็นสัญลักษณ์บลูทูธนะครับสำหรับคนที่จะซื้อให้ดูดีๆว่าเมาส์รุ่นนี้นะครับ เป็นยี่ห้อ RAPOO นะครับ โมเดล M160 ต้อง M160 นะครับ จะเป็นเมาส์ที่มีบลูทูธแล้วก็มี USB อยู่ในตัวนะครับ เมาส์ตัวนี้ใช้ถ่านขนาด 2A 1 ก้อนนะครับ เป็นถ่านชาร์จก็ได้หรือไม่ชาร์จก็ได้นะครับ แบตเตอรี่อยู่ได้ 9 เดือน เขาระบุไว้อย่างนั้นนะสำหรับการเชื่อมต่อก็ง่ายๆนะครับ ให้กดปุ่มที่อยู่ตรงนี้ทิ้งไว้ 3 วินาที ก็จะมีการค้นหาอุปกรณ์เปิดบลูทูธขึ้นมาเพื่อเป็นโหมดการค้นหานะครับ แล้วเราก็เชื่อมต่อจะสังเกตว่าในมือถือเราจะมีแบบนี้ขึ้นมาสามารถเลือกได้บลูทูธ 3.0 หรือบลูทูธ 4.0 เมาส์นะครับ ผมเลือกเป็นบลูทูธ 4.0 นะ สักพักหนึ่งก็จะมีการเชื่อมต่อนะครับ ง่ายๆแบบนี้เลย แล้วในนี้ก็จะมีเมาส์โผล่ขึ้นมานี่นะครับ ค่อนข้างโอเคนะ อันนี้เป็นในมือถือนะครับ ผมมีการเชื่อมแล้ว 3 อุปกรณ์นะครับ โดยเชื่อม iPad ด้วยบลูทูธ เชื่อมมือถือด้วยบลูทูธ แล้วก็เชื่อมคอมพิวเตอร์ด้วยตัว USB นะครับสำหรับการทำงานก็คือตอนนี้อยู่ที่มือถือนะครับ จะสังเกตดูว่าเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับสำหรับการทำงานของเมาส์รุ่นนี้ก็เหมือนทั่วๆไปนะครับ หลังจากที่เชื่อมมือถือเรียบร้อยแล้วก็สามารถเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้นะครับ แล้วก็เลื่อนหน้าขึ้นลงได้คลิกขวาได้นะครับ ปกติเลยค่อนข้างเร็วด้วยนะ แล้วเวลาที่เราจะสลับไปเครื่องอื่นก็แค่ยกขึ้นมาแล้วก็กดปุ่มด้านล่างนะครับ ที่เห็นตรงนี้นะ กดครั้งหนึ่งแล้วเขาก็จะไปใช้อุปกรณ์ตัวอื่นนะครับ ตอนนี้วิ่งไปที่ iPad แล้วนะครับ กดนี่นะ ก็โอเค ใช้งานได้ดี สามารถที่จะกดปุ่มได้เช่นเดียวกัน ประมาณนี้ แล้วถ้าเกิดจะใช้อุปกรณ์อีกตัวหนึ่งถัดไป ก็ให้กดปุ่มที่เป็นปุ่มตรงนี้นะครับ ครั้งหนึ่งเขาจะไปวิ่งไปที่คอมพิวเตอร์นี่นะ ง่ายๆเลย แล้วกดอีกครั้งหนึ่งกดแกล็กทีหนึ่งนะครับ ก็จะวิ่งมาที่อุปกรณ์ถัดไป เป็นวนรอบแบบนี้กลับมาที่มือถือนะครับ กดอีกครั้งหนึ่งก็ไปที่ iPad นะครับ กดอีกครั้งหนึ่ง ก็วิ่งไปที่คอมพิวเตอร์นะครับ วนไปแบบนี้นะครับ วนไปวนมาถ้าเพิ่มอุปกรณ์ทั้งหมด 3 สล็อตนะครับ ถ้าเกิดว่าสล็อตไหนไม่ได้เพิ่มหรือไม่ได้ใช้ เขาก็จะเว้นว่างเอาไว้นะครับ อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเราเชื่อมต่อบลูทูธ2เครื่อง แล้วไม่ได้เชื่อมต่อตัวสัญญาณ 2.4 ผ่าน USB นะครับ เวลากดวนลูปเนี่ย เขาก็จะเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นในจุดที่เป็นสล็อตของตัว USB นะครับ ก็จะวนไปหามือถือแล้วก็ iPad มือถือ iPad มือถือ iPad อยู่แค่นั้นนะครับ ก็เป็นเมาส์อีกตัวหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมโอเคกับความคุ้มค่านะครับ ราคา 200 นิดๆ ประมาณ 250 นะ เดี๋ยวผมจะใส่ร้านเอาไว้ให้ ตัวนี้ค่อนข้างจะจับถนัดมือ อันนี้ก็เอามาแนะนำไว้ให้หลายๆคนที่ search มาเจอ หลายๆคนถามว่าถ้าเป็นเมาส์สำหรับโน้ตบุ๊ก จะเป็นแบบไหนสำหรับ iPad จะเป็นแบบไหนสำหรับตัวมือถือได้ไหมโอเค รุ่นไหนดีนะครับบลูทูธตัวนี้ถือว่าถูกสุดแล้ว ราคา 250 ผมใช้อีกรุ่นหนึ่งผมใช้รุ่นนี้อยู่นะครับ รุ่นนี้เป็นเมาส์แบนบลูทูธ 3.0 ผมซื้อมาใช้ นานสักพักแล้วนะครับ ซึ่งรุ่นนี้ก็ใช้งานได้ดีนะ แต่ลักษณะการจับไม่เหมือนเมาส์ทั่วไป หลายๆคนอาจจะไม่ชอบเมาส์แบนๆแบบนี้นะครับ ค่อนข้างจะจับแล้วแบบ ค่อนข้างจะลื่นๆนิดนึง แล้วก็แบนๆนิดนึงนะครับ ผมชอบเมาส์ที่เป็นลักษณะนี้ เป็นเมาส์เหมือนคอมจริงๆนะครับ ต่อกับคอมได้ เมาส์ตัวเดียวต่อได้หมดทุกอย่างเนี่ย ค่อนข้างจะโอเค ผมรู้สึกว่าเขาออกแบบมาได้ดีมาก ราคา 250 บาทนี่ถือว่าถูกนะครับ ก็เอามาแนะนำเผื่อหลายๆคนจะเห็นว่ามีประโยชน์ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปแบบนี้ มีสินค้าใหม่ๆแบบนี้ก็รบกวนกดติดตามแล้วกดไลค์ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดใครมีคำถามก็คอมเมนต์ใต้คลิป เดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะครับ ก็ลองทดสอบแล้วถือว่าโอเค ใช้งานได้เร็วคุ้มค่าประหยัดแบตเตอรี่ใช้งานได้ 9 เดือนต่อการชาร์จ 1 ครั้ง หรือไม่ก็ต่อแบต 1 ก้อนนะครับ ค่อนข้างดูโอเคมากสำหรับคลิปนี้ก็มีมาแนะนำเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ